ชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนมีนาคมนี้ จุดที่เป็นห่วงเจ้าชะตาชาวราศีมิถุนมากที่สุดเลยก็คือเรื่องงาน นะครับ ในเรื่องงานของชาวราศีมิถุนเนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังเกณฑ์ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากตัวงาน ผิดพลาดทางด้านเอกสาร เช่นกรอกตัวเลขผิดนะครับ เซ็นสัญญาผิด นะครับ ที่มีเกณฑ์ของการ ถูกฟ้องร้อง ถูกแก้ไขอันนี้หนักนะ อันนี้หนัก อันนี้ชาวราศีมิถุนต้องระวัง ผมแนะนำว่าชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนมีนาคม 2568 เนี่ย พยายามเลี่ยงอย่าไปเซ็นสัญญาเอกสารใดๆ นะครับ ที่มีความผูกมัดเกี่ยวพันทางกฎหมาย เช่น ไปเซ็นค้ำ เซ็นกู้ เซ็นรับรอง ห้ามเด็ดขาด นะครับ แม้กระทั่งเอกสารดีลงานกับลูกค้าก็ตาม ก็ต้องระวัง เพราะว่าอะไร มีเกณฑ์ความเสี่ยงต่อการถูกฉ้อโกง มีเกณฑ์ความเสี่ยงในเรื่องของการถูกฟ้องร้องคดีความ และความผิดพลาดทางด้านเอกสารต่างๆ ที่ทำให้เราตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ดังนั้นชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนนี้เนี่ย ใครมาขอให้เซ็นค้ำ เซ็นกู้ เซ็นเอกสารสัญญา ห้ามเด็ดขาด หรือถ้าเกิดเป็นเรื่องงานแล้วท่านเลี่ยงไม่ได้นะครับ โยนความรับผิดชอบให้คนอื่น อันนี้ผมพูดจริงนะ ไม่ได้พูดอย่างเห็นแก่ตัว เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ชาวราศีมิถุนเนี่ย มีปัญหาปวดหัวเรื่องงานเยอะมาก อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมด นะครับทำให้เรารู้สึกเครียด แบบนั่งอยู่เฉยๆหน้าเนี่ยเป็นผูกโบ นะครับหน้านิ้วคิ้วขมวดเลยล่ะ เหนื่อย นะครับแล้วปัญหาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแบบ ปัญหาใหญ่แบบ ตรงเดียวเละนะเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับหัวหน้าบ้างอะไรบ้างโอ้ไปกันใหญ่เลย นะฮะดังนั้นเนี่ยชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนมีนาคมอย่าไปเซ็นสัญญาเอกสารอย่าไปโพสต์โซเชียลมีเดียที่มีเกณฑ์ความเสี่ยงต่อการถูกฟ้องร้องขับรถอย่าเมาแล้วขับอย่าขับผิดกฎจราจรมีเกณฑ์การถูกใบสั่งฟ้องร้องคดีความตามมานะครับโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเจ้าชะตาก็ต้องระวังเป็นพิเศษแต่ นะครับในเรื่อง ดีเรื่องอื่นล่ะนะครับชาวราศีมิถุนเนี่ยนะครับมีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภเข้ามามาจากพระอังคารนี่แหละนะอังคารจากภพลาภะโคจรนะครับโคจรไปอยู่ในราศีมิถุนมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องแม้ว่าอังคารดวงเดียวกันมันจะมาจากภพอริก็ตามก็แปลว่าในเรื่องการเรื่องงานมีคนขัดแข้งขัดขาอย่างที่ผมทำนายไปเมื่อสักครู่เนี่ยแหละที่งานของท่านจะมีปัญหาเกณฑ์การติดขัดด้านเอกสารความผิดพลาดการถูกฟ้องร้องคดีความ เข้ามา เป็นจุดที่ต้องระวังดังนั้นชาวราศีมิถุนตั้งรับ นะครับตั้งรับในเรื่องงานไว้ นะครับดูให้ดี อะไรที่ไม่แน่ใจโยนให้หัวหน้าโยนให้คนที่ตำแหน่งสูงกว่าให้เขารับผิดชอบให้เขาช่วยตัดสินใจ ลอง mark note เอาไว้ว่าเขามีส่วนในการตัดสินใจ เผื่อมันมีปัญหาเข้ามาจะได้ลากลงมาด้วยกันนะครับท่านจะไม่ต้องผิดคุณคนเดียว ในเรื่องการเงินล่ะนะครับในเรื่องการเงินชาวราศีมิถุนเนี่ยยังถือว่าอยู่ในจุดที่ดีอยู่นะครับมีเงินกินเงินใช้เงินทองไหลมาเทมาอยู่ถือว่าใช้ได้นะครับมีโอกาสได้พบเจอมิตรสหาย นะครับพบเจอมิตรสหายที่ไม่เจอกันนะไม่ได้เจอกันมานานเพื่อนร่วมงานให้การสนับสนุนความช่วยเหลือในเรื่องงานเข้ามามากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านต้อง double check เอกสารตรวจสอบให้ดีอย่าให้มีข้อผิดพลาดที่เขาจะนำมาฟ้องร้องเราได้ภายหลังนะครับช่วงเดือนนี้ต้องระวังมากโดยเฉพาะเรื่องงานนะครับในเรื่องของ คู่ครองคนรักกันบ้างความรักของชาวราศีมิถุนนะแบ่งเป็น2ส่วนหนึ่งนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยมีเกณฑ์การทะเลาะกับคนรักมากขึ้นมีเกณฑ์การโต้เถียงมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันมีเกณฑ์ความผิดหวังเรื่องความรัก อันนี้เป็นจุดต้องระวัง นะครับส่วนคนโสดนะถามหาเกณฑ์การเจอคู่ของรักก็ยังไม่มีในช่วงเดือนนี้ นะครับดังนั้นเดือนนี้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานตั้งใจทำงานให้ดีนะครับงานจะได้ออกมาแล้วperfect นะครับไม่มีข้อผิดพลาดไม่มีเกณฑ์การฟ้องร้องกลับมาให้เราต้องปวดหัวและที่สำคัญชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องงานของเจ้าชะตาเนี่ยแหละนะครับมีความเข้ามาเกี่ยวพันเข้ามาด้วยในเรื่องสุขภาพล่ะสุขภาพของชาวราศีมิถุนยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงดีใครที่ตั้งเป้าลดน้ำหนักมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จลดได้ในเรื่องงานชาวราศีมิถุนแจ้งเลยเนาะนะครับระวังความผิดพลาดด้านเอกสารต่างๆการฟ้องร้องคดีความ มีเกณฑ์ความเสี่ยงมากนะครับมีเกณฑ์ความเสี่ยงมากนะครับ ในเรื่องของอะไรอีกมีอะไรไม่มีแล้วนะครับเรื่องครอบครัวก็มีเกณฑ์สนับสนุนส่งเสริมดีดังนั้นเนี่ยโดยสรุปดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับห้ามเซ็นค้ำเซ็นกู้ ห้ามเซ็นสัญญานิติกรรมใดๆต่างๆที่อาจจะมีความเสี่ยงต่อความผิดพลาดและถูกฟ้องร้องคดีความตามมานะครับเป็นช่วงที่ชาวราศีมิถุนต้องระวังในเรื่องงาน มากๆแล้วมีราหูด้วยโอ้โห มีปัญหาหนักเหนื่อยมีปัญหาเรื่องปวดหัวที่แบบโอ้นะครับสารพัดสารเพเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามานะครับอดทนอีกนิดเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนชาวราศีมิถุนก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงดวงขึ้น และดวงขึ้นแบบยาวๆเลย นะครับอดทนอีกนิดเดียวก็ขอให้ชาวราศีมิถุนโชคดีแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ